สวัสดีครับพอดีวันนี้ผมไปส่งของที่ชลบุรีมาครับ ก็ กำลังจะตีรถกลับพอดีหันไปเห็นเลขกิโลรถครบเช็คระยะพอดีเดี๋ยวเราลองมาค้นหาศูนย์ใกล้ๆแถวนี้ดูกันนะครับ ผมเจอที่หนึ่งครับศูนย์บริการอีซูซุออโต้เทคนิคสาขาบางนากม.29 อยู่ไม่ไกลครับเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่ศูนย์ออโต้เทคนิคสาขาบางนาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้ให้ทางออโต้เทคนิคดูแลด้านใดดีคะ
สวัสดีครับ ผมจะเอารถบรรทุกมาเช็คระยะครับ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ ค่ะวันนี้รายการของคุณลูกค้านะคะ ก็จะมีตรวจเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนกรองอากาศแล้วก็ช่างจะตรวจเช็คระบบต่างๆให้ฟรีนะคะ
แล้วทั้งหมดนี่ใช้เวลานานไหม
ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าเรามีช่างผู้ชำนาญการไว้บริการลูกค้าค่ะ
งั้นพาผมไปดูที่โรงซ่อมหน่อยได้ไหมว่ามีกระบวนการซ่อมอย่างไรบ้าง
ได้ค่ะยินดีค่ะคุณลูกค้า ค่ะและที่นี่นะคะก็คือโรงซ่อมของเรานะคะ ซึ่ง
ครับ
เรามีไว้บริการแบบ one stop service ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อม ช่องซ่อมหรือว่าลิฟต์นะคะ ก็มีไว้เพียงพอต่อการบริการของลูกค้าค่ะ
ครับ
และที่เรานะคะก็ยังมีบริการตั้งศูนย์ล้อสำหรับรถบรรทุกรถใหญ่และหางพ่วงด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยครับเห็นแบบนี้แล้วผมก็สบายใจครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะพาคุณลูกค้าไปพักผ่อนที่ห้องรับรองของเรานะคะ
ครับดีครับ
เชิญเลยค่ะ คุณลูกค้าคะ
ครับ
รถคุณลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อครับดีละ
ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้ารับรถด้านหน้าได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า
เอ๊ะทำไมหัวเก๋งผมมันดูสะอาดแปลกๆ
ค่ะออโต้เทคนิคของเรามีบริการล้างหัวเก๋งให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้มีบวกเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่คิดค่าบริการค่ะ เป็นบริการที่เราตั้งใจทำเพื่อคุณลูกค้าค่ะ ศูนย์บริการออโต้เทคนิคของเราตั้งอยู่ติดถนนบางนาตราดกม. 29 เลยนะคะสำหรับลูกค้ารถบรรทุกที่เดินทางมาจากฝั่งบางนา ให้ขับออกทางคู่ขนานกม. 27 จะเจอสะพาน พอลงสะพานจะเห็นศูนย์บริการของเราเลยค่ะ หรือถ้าลูกค้าเดินทางมาจากฝั่งชลบุรี ให้กลับรถที่กม. 26 จากนั้นขับต่อไปอีกเพียง 2.6 กิโลเมตรเท่านั้น เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ ศูนย์บริการของเราเปิดให้บริการทุกวันรวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ติดต่อนัดหมายที่เบอร์ 02-751-7517 ต่อ 02 หรือ add ไลน์ที่ @isuzualltech ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับออโต้เทคนิคสาขาบางนาของเรานะคะ
ยินดีครับ วันนี้ผมประทับใจมาก ก็สำหรับ ใครที่จะนำรถบรรทุกอีซูซุเข้ามาเช็คระยะ หรือซ่อมบำรุงต่างๆนะครับ ก็เชิญมาที่ศูนย์บริการอีซูซุออโต้เทคนิคสาขาบางนากม 29 นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ